สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันใน Hiso Happenings ค่ะ วันนี้นะคะ มีเรื่องราวมาเอาใจสายชอบความเร็วหรือว่าคนที่รักมอเตอร์ไซค์ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ มาอัปเดตเรื่องราวของพระเอกหนุ่มจากแดนเกาหลีใต้กันก่อนค่ะ แสดงความยินดีกับคิมซูฮยอนนะคะ พระเอกฮอตชาวเกาหลีใต้ที่ล่าสุด comeback กลับมาเป็น Global Ambassador ของแบรนด์ Tommy Hilfiger แบรนด์หรูสุดคลาสสิกสัญชาติสหรัฐอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่ง Collection Spring Summer 2022 ที่เพิ่งจะเปิดตัวกับธีม Prep for the Modern World นำเสนอลุคของหนุ่ม preppy ยุคใหม่ที่ดูดีแล้วก็ทันสมัยในเวลาเดียวกันด้วยค่ะสำหรับคิมซูฮยอนวัย 34 ปี ปัจจุบันก็ยังคงครองแชมป์พระเอกเกาหลีค่าเหนื่อยต่อการเล่นซีรีส์1ตอนสูงที่สุด โดยตัวเลขรายงานเมื่อช่วงก่อนปี 2000 สิ้นปี 2021 อยู่ที่ 500 ล้านวอน หรือว่ามากกว่า 13 ล้านบาทต่อ 1 ตอน จากผลงานซีรีส์ออนไลน์ในเรื่องล่าสุดก็คือ One Ordinary Day ทำให้รวมทั้งเรื่องนะคะ 8 ตอนเขารับค่าเหนื่อยไปทั้งสิ้นมากกว่า 112 ล้านบาทด้วยกันค่ะ นอกจากนี้นับตั้งแต่เปรี้ยงสุดๆจากซีรีส์ My Love from the Star หรือว่ายายตัวร้ายกับนายต่างดาวเมื่อปี 2013 นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ก็ทำให้เขาขึ้นแท่นราชาพรีเซนเตอร์หรือว่า King of Commercials ได้เซ็นสัญญากับแบรนด์ดังหลายสิบแบรนด์ โดยล่าสุดในปี 2021 ก็ได้เป็นแบรนด์ Ambassador ของนาฬิกา Mido ในเอเชีย แล้วก็กลับมาร่วมงานกับแบรนด์ Tommy Hilfiger อีกครั้งอีกด้วยค่ะ อัปเดตเรื่องราวของขวัญใจสาวๆกันไปแล้วนะคะ